ครับท่านผู้ชมครับบ่าวสมบัติยังตามงานก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ห้ามาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม วันนี้บ่าวสมบัติจะพาท่านผู้ชมไปชมการวางแนวเสาสะพานข้ามโขง จากฝั่งไทยไปฝั่งลาวโน่นนะครับท่านผู้ชมที่มองเห็นไกลๆโน่นนะครับ ว่าเขาทำกันหรือยังนะครับก็บ่าวสมบัติก็มาตามแล้วเมื่อวานนี้เขาก็เพิ่งมาทำนะครับวางเสา แนวเสากันมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมที่ท่านมองเห็นที่เขาปักหลักเอาไว้นะครับที่เป็น หนึ่งสองสามสี่ห้าไปจนถึงสุดๆโน่นนะครับท่านผู้ชมจะเป็นแนวเสาสะพาน ข้ามโขงไปฝั่งประเทศลาวนะครับ อันนี้จะเป็น เป็นพื้นที่ดินนะครับที่เป็น ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับท่านผู้ชม ทางด้านทิศตะวันออกของ ทางด้านทิศเหนือของถนน บึงกาฬหนองคายครับท่านผู้ชมที่เขาถาถางกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็ วางหลักวางปักแนวเสาสะพาน กันนะครับท่านผู้ชม บ่าวสมบัติเอาภาพนี้มาฝากท่านผู้ชมว่าเอองานมันก็คงก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนก็ยังไม่ปักหลักปักไกลอย่างเงี้ยนะครับก็มาเรื่อยๆยังมาถึงจากดร.จักรพงศ์มาเปิดงานวันนั้นก็ยังไม่ถึงเดือนก็มาถึงนี้แล้วก็เออของ บ่าวสมบัติก็คิดว่าก็ได้ไปไกลพอสมควรนะครับท่านผู้ชม จะเป็นแนว สะพานครับท่านผู้ชมข้ามจากฝั่งประเทศไทยข้ามลำน้ำโขงไปโน่นเลยครับท่านผู้ชม ช่างเขาก็มาทุกวันแต่ว่าบ่าวสมบัติไม่ได้ถ่ายนะครับแต่ว่าถ่ายเอาเฉพาะงานอย่างเดียวเขาก็มาเต็มพื้นที่อยู่ในวันนี้นะครับเรา ก็ไม่อยากจะไปรบกวนเขานะครับท่านผู้ชมเราก็ถ่ายของเราไป เอาข้อมูลไปเขาทำไว้ยังไงเราก็ส่งข้อมูลให้กับท่านผู้ชมได้ชมได้รู้ได้เห็นกันนะครับ นะครับนี่ก็จะเป็นป้ายนะครับบ่าวสมบัติยืนอยู่ถนนสองหนึ่งสองนะครับที่ถ่ายอยู่นี้ ให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าใช่นะครับเป็นแนวช่องปักหลักเอาไว้ครับท่านผู้ชม ปักหลักไว้ ดูแล้วบ่าวสมบัติดูแล้วความห่างหน้าของเสาหน้าอยู่จะอยู่ประมาณสัก ไม่เกินยี่สิบห้าเมตรนะครับส่วนในส่วนของพื้นดินนะแต่ ตรงที่ ในแม่น้ำโขงนี่เราก็กะไม่ได้เพราะว่าช่วงกลางเนี่ยเขาบอกมันห่างกันมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาจะทำเป็นสะพานแขวน เลยเอาเฉพาะตัว เสาให้น้อยๆหน่อยนะครับสำหรับในลำน้ำโขงครับจากตรงนี้ข้ามไปทางฝั่งทางโน้นเลยที่มองเห็นฝั่งประเทศลาวนู่นนะครับท่านผู้ชมก็วางเขาก็วางแนวตามลำน้ำโขงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่บ่าวสมบัติก็ถ่ายอยู่แต่ถ่ายอย่างเดียวแล้วงานเขาก็ อะไรนะครับคลิปนั้น อีกอาทิตย์หน้าเราคงจะเห็นการตอกเสาเข็มในลำน้ำโขงนะครับท่านผู้ชม สำหรับตรงนี้ก็คงเอาไว้ จนกว่าจะตอกเสาเข็มในลำน้ำโขงเสร็จเมื่อไหร่เนอะนั่นนะครับท่านผู้ชมก็ถึงจะ มาตอกอันนี้ก็ตอกเหมือนกันครับท่านผู้ชมบนพื้นดินนี้ก็ตอกเสาเข็มเหมือนกันแต่อาจจะไม่ตอกเยอะเหมือนกับน้ำโขงนะครับเพราะว่ามันเป็นเสาไม่ใหญ่เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ด้วยแต่ว่าเสาในลำน้ำโขงนี่จะเป็นเสาใหญ่เสาสูง คงตอกก็หลายเสาครับสำหรับเสา ตัวที่จะไปขึง ขึงลวดขึงสะพานนั้นนะครับท่านผู้ชม โน้นที่มองเห็นไกลๆก็จะเป็นฝั่งประเทศลาวครับจากตรงนี้ไปนะครับที่มองเห็นเนี่ยติ๊บๆไปเนี่ยที่มองเห็นจุดขาวๆไปนี่ก็จะข้ามไปฝั่งประเทศลาวโน่นนะครับ เมื่อกี้บ่าวสมบัติก็ยืนอยู่ตรงที่ ปลายเสาแล้วนะครับแต่ว่าก็ถ่ายไปมันมองไม่เห็นมันไกลก็เลยไม่เอาคลิปโน้นนะครับ เลยเอามาคลิปนี้มาฝากท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็ดูกันไปครับท่านผู้ชมเราก็ ให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ติดตามงานก่อสร้าง สะพานไทยลาวแห่งที่ห้าไป ตามบ่าวสมบัตินั่นนะครับท่านผู้ชม ไปทุกวันว่างานของเขาคืบหน้าไปถึงไหนยังไงนะครับ อาทิตย์หน้านะครับคงจะได้เห็นต่อเสาเข็มในลำน้ำโขงแหละฝั่งทางโน้นเมื่อกี้บ่าวสมบัติก็ไปดูนะครับกำลังเตรียมพื้นที่ที่จะลงเสาเข็มเสาอะไรเนี่ยนะครับเพราะว่าเห็นทางด็อกเตอร์บอกว่าจะลงทางฝั่งประเทศลาวก่อนนะครับแล้วก็จะต่อ เข้ามาทางประเทศไทยแล้วพออยู่หลายวันจอกฝั่งทางโน้นแล้วก็ ข้ามมาฝั่งประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นแนวนะครับไปจนถึงโน่นเลยที่มองเห็นไกลๆโน่นประเทศลาวนะครับ อันนี้ที่เป็นไอ้ติดดำๆไฟเผาตรงนี้ก็จะที่เขาลื้อออกจากใต้สะพานนั่นใต้ ข้าง ถนนสองหนึ่งสองเป็นพวกดินพวกหญ้าพวกอะไรพอมันแห้งหน่อยเขาก็มีไฟเผาจุดไฟเผากันนะครับ เห็นเป็นควันขโมงจงแฉงอยู่นะครับแต่ก็ดับแล้วล่ะนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมมองเห็นไกลๆก็ประเทศลาวนะครับ ไปปุ๊บก็พอลงสะพานไปหน่อยหนึ่ง สะพานถนนเขาจะโค้งไปทางด้านทิศตะวันออกแล้วก็โค้งกลับไปกลับมาอยู่หลายหลายรอบนะครับก่อนจะถึงด่านเขาเหมือนกัน จาก ของเขานี้ก็ประมาณไม่ประมาณเลยครับสามกิโลนิด สามกิโลแปด แปดแปดร้อยเมตรหรืออะไรประมาณนี้จากฝั่งลำน้ำโขงเข้าไปนะ แต่ฝั่งเรานี้ มาจนถึงจากปากทางโนนสมบูรณ์มาถึงปากลำน้ำโขงก็ ก็สาม อ่าเท่าไหร่ละสิบสามกิโลนะครับท่านผู้ชม ยาวพอสมควรฝั่งเราแต่ฝั่งลาวไม่ยาวเหมือนกับบ้านเรานะครับ นี่เอาภาพบรรยากาศงาน สะพานข้ามน้ำโขง ไปประเทศลาวมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ พี่น้อง อันนี้ช่วงนี้เราก็ดูเขาปักหมุดปักแนวเสาไว้ก่อนนะครับอีกไม่ช้าไม่นานเขาก็มาลงเสาเข็มนะครับท่านผู้ชมบนถนนนี่ก็ บนพื้นดินนี่ก็คงจะลงเสาเข็มหลังจากที่เขาลงเสาเข็มอ่า ตัวสะพานในลำตัวเสาในลำน้ำโขงแล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะครับท่านผู้ชม ก็น่าจะเป็นชุดเดียวกันนะครับ แล้วน้ำโขงนี่เขาทำยังไงครับเอาไปลงแพที่ท่าบักโน้นนะครับท่าบักท่าโบ๊ทบ้านพระลำ แล้วก็ใส่แพมาใส่ไอเรือบักเรือโบ๊ทนะครับท่านผู้ชมขนลงมา ทางน้ำเลย เห็นว่าจะปฏิบัติงาน ปฏิบัติการทางน้ำอาทิตย์หน้าเนี่ยเห็นท่านดอกเตอร จักรพงศ์พูดให้ฟังอยู่ว่า จะปฏิบัติการทางน้ำอาทิตย์หน้านี้นะครับ ขนเสาเข็มเสาเสา ที่ตอกที่อะไรลงแพขนาดยนต์ขนาดใหญ่ที่บ้านพระลำเมื่อนะครับ ไปขึ้นไปข้าง ลงไปทางโน่นเลย ไปดอนยมเลยนะครับ จะมายังไงไปยังไงบอกทั้งหมดจะติดตามให้ท่านผู้ชมผู้ชมเป็นนะครับท่านผู้ชม ครับคลิปนี้คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับท่านผู้ชม เอาไว้ พบกันคลิปหน้าครับ